สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม พ่อหน้าพ่อตาพ่อเฒ่าหนวดอีกแล้วครับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเฮ็ดกับข้าวกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทอดไข่เด้อพี่น้องเด้อ นะฮะเนี่ย เมนูง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆตามสไตล์พ่อเฒ่าหนวดคือเก่าหั่นล่ะ ดังเตาถ่าน <laughs> นี่ครับเนี่ย ตำบักหุ่งพี่น้อง เมนูง่ายๆครับ เมนูกับข้าวเช้า ตำบักหุ่งทอดไข่ เบิ่งแล้วสีสันตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกัน นี่ทอดไข่ ใครอยากก็มาเด้อ กินข้าวแล้วก็เปิดร้านต่อได้บัดนี้ฮะ เปิดร้านตัดผมแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เราจะแซ่บเหมือนกันครับผม ข้าวเช้าพ่อเฒ่าหนวด ตำบักหุ่งทอดไข่นะครับเนาะ เพิ่งทอดแล้ว มาครับมา กินทอดไข่ฮ้อนๆนำกัน มาตำบักหุ่ง สีสัน เสียงสีดังได้ครับว่ามันเป็นตอนเช้าๆนะครับเนาะคนกำลังไปการเฮ็ดงานกัน ตำบักหุ่งทอดไข่ เป็นเมนูที่เข้ากันครับดี เนี่ยซิมเลยครับ พอได้ดีพี่น้องเลยเอามาเป็นอาทิตย์ ครับ เนี่ยครับกับข้าวเช้าของพ่อเฒ่าหนวด ทอดไข่ตำมะคุ่งครับผม ทอดไข่ฮ้อนๆหอมๆ ใส่หอมหัวใหญ่นะครับ และตำมะคุ่งแซ่บๆเผ็ดๆนะครับนะ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ